สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Sandbar นะฮะ ซึ่งเราอยู่กับคุณ Channel นะฮะอยู่ในลีกไทบีเรียมสามร้อยนะนี่ไงได้เห็นกันสักทีนะฮะเล่นเป็น Commander เคนนะฮะ สู้กับคุณปันดิปิต้านะฮะเล่นเป็น Commander เจนะฮะอยู่ในลีกไทบีเรียมหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับผม อ่าก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ลีกไทบีเรียมมันก็จะดุเดือดหน่อยนะฮะ <laughs> ที่แน่ๆนะครับฝั่งสีน้ำเงินนี่เปิดด้วยตัว Scavenger นะฮะราคาเท่าไหร่นะสามสิบก็ถือว่าแพงอยู่นะ Scavenger นี่มีความสามารถในการเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมอบทรัพยากร ให้กับ ตัวผู้เล่นได้นะถ้าหากว่า มีศัตรู หรือว่า unit ที่ตายอยู่ใกล้ๆมันนะ <laughs> และที่สำคัญมันเป็นหน่วยต่อต้านยานเกราะด้วยนะ ยิงอากาศยานก็ได้นะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเล่น Trick Tank แล้วนะครับผมโอ้โหหลังจากที่ไม่ได้เห็นนานมากนะฮะ อืมเพราะว่า Trick Tank ก่อนหน้านี้นี่เอ่อติด bug นะฮะเขาก็ต้องแก้กันก่อนนะ bug ถึงขนาดที่แบบว่าเกมหลุดเลยนะ <laughs> แต่จังหวะเมื่อกี้นี่เกือบจะได้ยิงนิวเคลียร์กันแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ยิงนะฮะฝั่งสีแดงก็เปิดเป็น laser drone นะครับมาจีเลยนะ อ่า โอ้โหแล้ว Trick Tank เนี่ยถ้าหากว่ามันสามารถฝังตัวได้เนี่ยมันจะลด damage ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเยอะนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงยังไงครับโอ้โห laser drone เข้ามาตีแบบอย่างเยอะเลยนะสีน้ำเงินนี่ต้องเปิดอ่ามอไซค์เข้ามาแก้ทางนะฮะ Attack Bikes นะฮะจริงๆใช้ Scavenger ยิงก็ได้นะ แต่ว่า Scavenger นี่คุมแพลตฟอร์มอยู่ฝั่งซ้ายบนนะฮะแล้วจังหวะนี้โอ้โหเกมกระตุกนะฮะหวังว่าจะไม่หลุดนะครับผม <laughs> ตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินอุ้ยก็จะได้ยิงนิวเคลียร์อีกแล้วนะฮะ ผมว่า map นี้เนี่ยจะดูเดือดมากนะตอนนี้จะดูเดือดมากเพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มแค่สองแพลตฟอร์มนะ ไปแล้วครับนิวเคลียร์ลูกแรกนะครับบึ้มนะ อือหือมีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะอย่างดังเลยถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะ อ่ะตอนนี้ต่างฝ่ายต่างสร้างรถถังล่องหนออกมาแล้วนะฮะ Stealth Tank นะฮะเป็นหน่วยแบบ โจมตีแล้วหนีนะ แต่ว่า unit ล่องหนเนี่ยถ้า เอ่อถ้ามันโจมตีเนี่ยมันจะเปิดเผยตัวตนนะแต่ถ้าหากว่าเข้าไปใกล้ๆหน่วยทหารราบนะพวก unit ทหารเนี่ยมันก็จะถูก detect ได้นะก็คือจะถูกเปิดเผยตัวตนด้วยเช่นกันนั่นแหละความหมายเดียวกันนะ ตอนนี้ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงิน เสียแพลตฟอร์มไปแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้โห ตรงนี้ Catalyst Gunship นะฮะ ระเบิดบึ้มไปแล้วนะโดน Stealth Tank สอยนะแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินได้ครองแพลตฟอร์มแล้วไงสีแดงเข้ามาขัดขวางนะ ส่ง laser drone บินอ้อมไปนะจังหวะนี้แล้วฝั่งสีแดงเขาไม่วาง Obelisk of Light บ้างเหรอครับ <laughs> ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ จังหวะนี้อย่างดุเดือด Catalyst Gunship ออกมาอีกแล้วนะ Catalyst Gunship เนี่ย ถ้ายิงไปอีกสักพักเนี่ย มันจะสร้างควันสารเคมีได้นะ อ่า ตอนนี้ Defense Online แล้วนะครับ Obelisk of Light ขึ้นมาแล้วครับ อือหือ กวาดหมดเลยนะ ยังไม่หมดนะครับ แต่ว่า damage ก็เยอะอยู่นะเนี่ย อื้อหือ คือยิงมอไซค์คันเดียวแตกเลยอะ จังหวะนี้ตูมเรียบร้อยนะ ฝั่งสีน้ำเงินจะได้ยิงนิวเคลียร์ยังนะครับ สีแดงเข้ามายังไงครับ สีแดงเข้ามาครับ โอ้โห ได้ไปอีกแล้วนะ ตัวนี้ Stealth Tank Stealth Tank ยิงยิงจรวดทีละสี่ลูกนะ ซึ่งสี่ลูกเนี่ยมันก็เพียงพอที่จะยิง Catalyst Gunship ให้ร่วงได้นะ แล้วนิวเคลียร์ลูกที่สองก็ถูกยิงออกไปแล้วนะฮะ โดยฝั่งสีแดงนะครับ จังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่างโดนกันไปคนละลูกแล้วนะฮะ โอ้โห นิวเคลียร์ลูกตัดสินกำลังจะโผล่ออกมานะฮะ นิวเคลียร์ลูกที่สามนะฮะ จังหวะนี้นี่ไง Scavenger นะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ขึ้นว่าบวกสิบด้วยนะ ก็คือได้ตังค์เพิ่มนั่นแหละนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ฝั่งสีแดง อือหือ Scavenger เข้ามาเจอกับทหารพ่นไฟนะฮะ หน่วยพ่นไฟนะครับ Flame Flamethrower นะครับ เผาไปเลยฮะ จังหวะนี้แตกเรียบร้อยครับ ตอนนี้ฝั่งสีแดงได้ครองทุยได้ครองแพลตฟอร์มนะฮะ Defense Online เลยเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงสร้าง Obelisk of Light ขึ้นมานะครับ เจอกับตัวที่แทงจีทีเดียวแตกเลยนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ว่ายังไงครับ Stealth Stealth Tank ready to clock สอย gunship ร่วงไปอีกหนึ่งลำนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินกะจะเข้าไปคุมแพลตฟอร์มแต่ไม่ได้นะครับ โดนไล่ออกมาก่อนนะ แล้วฝั่งสีแดงจังหวะนี้อาจเจอ Scavenger แล้วก็ยิง อื้อหือเมื่อกี้สร้างควันได้แล้วนะทางฝั่งบนนะ แต่มันอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปนะ โอ้โห จังหวะนี้ Defense Lost นะฮะ Obelisk of Light บึ้มไปแล้วนะฮะ ไปเลยครับ จี จี ครับฝั่งสีน้ำเงินตูมนะฮะ โอ้โห หลังจากที่ยื้อยุดฉุดกระชากกันมาอย่างยาวนานนะฮะ โอ้โห ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ Channel ฝั่งสีแดงนะครับผมในที่สุดนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ